บนถนนเพชรบุรีตัดใหม่ มีโรงแรมเก่าแห่งหนึ่งที่เปิดมาเกิน 50 ปี ใครที่เคยเข้าพักจะรู้กฎที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรอยู่อย่างหนึ่ง ห้ามพักชั้น 4 โดยเฉพาะห้อง 402 ยุ้ยนักข่าวสาวอายุ 29 ปี จากสำนักข่าวออนไลน์แห่งหนึ่งกำลังทำสารคดีเกี่ยวกับคดีเก่า คืนนี้เธอตัดสินใจลองของ เธอบอกพนักงานหน้าฟรอนต์ว่าอยากพักห้อง 402 พนักงานยิ้มฝืดๆแล้วพูดเบาๆว่า แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าได้ยินเสียงใครกระซิบตอนตี 2ก็อย่าไปตอบกลับก็แล้วกัน ยุ้ยนั่งล้างหน้าในห้องน้ำก่อนจะได้ยินเสียงแผ่วๆดังขึ้นจากหลังประตูห้อง
เปิดมัน
เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย เธอเดินไปดูแต่ไม่มีใคร กลับมานั่งลงที่ปลายเตียง เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีก เปิดให้หน่อย อย่าให้มันปิดอีก เธอมองที่เสียงนาฬิกา นาฬิกาบอกเวลาว่าเป็นเวลาตี 2กล้องในมือถือของเธอ บันทึกเสียงนั้นไว้ชัดเจน เช้ารุ่งขึ้น เธอไปค้นแฟ้มข่าวเก่า แล้วก็ต้องช็อกเมื่อพบว่าเมื่อปี 2532 เคยมีพนักงานโรงแรมหญิงถูกแขกฆ่ารัดคอในห้อง 402 แล้วซ่อนศพไว้ใต้เตียง 3 วัน แขกคนนั้นไม่เคยถูกจับ และเหตุการณ์นั้นถูกลบจากหน้าหนังสือพิมพ์ หลังโรงแรมจ่ายเงินปิดข่าว เทปเสียงของยุ้ยถูกฟังโดยนักวิจัยเสียงวิญญาณ และเขายืนยันว่าเสียงนั้นไม่ใช่เสียงของยุ้ย และไม่ใช่เสียงสะท้อน มันคือเสียงของผู้หญิงจริงๆ พูดอยู่ข้างหู ตอนจบของเสียงนั้นมีประโยคที่คนทั่วไปไม่ได้ยินชัด แต่เขาฟังได้ว่า ฉันยังอยู่ใต้เตียงนี่แหละ วันนี้ห้อง 402 ยังคงเปิดให้เช่าตามปกติ ราคาถูกกว่าห้องอื่นเกือบครึ่ง แต่ถ้าคุณลองถามพนักงานที่อยู่มานานว่าเสียงกระซิบตอนตี 2เป็นเสียงใคร เขาอาจจะยิ้มและตอบแผ่วๆว่า ผมไม่รู้แต่บางคนไม่เคยได้เช็คเอาท์จากที่นี่เลยครับ หากใครชอบเรื่องเล่าของลุงชินโปรดติดตามเรื่องเล่าครั้งต่อไป ลุงชินจะมาเล่าเรื่องฆาตกรรมแฟ้มลับของลุงชินให้ฟัง โปรดติดตามถูกใจ โปรดติดตามกดถูกใจช่องเรื่องเล่าของลุงชินด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฉันยังอยู่ ใต้เตียงนี่แหละ